ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ สำหรับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเปิดหกโมงถึงหนึ่งทุ่มเอ้ยสองโมงถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ค่าบัตรเข้าชมก็แค่ยี่สิบบาท ก็ข้างในเขาไม่ให้เอารถใหญ่เข้า เขาให้ ขับจักรยานเข้า ก็ ก็คงจะขับเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์ ประมาณนั้น วัดแรกที่เห็นนี้น่าจะเป็นวัดมหาธาตุอีกสองร้อยเมตร อันนี้ ไม่แน่ใจคือวัดอะไร แต่จุดนี้น่า เป็นจุดที่ จัดแสดงเผาเทียนเล่นไฟ น่าจะเป็นวัดนี้ ถ้าจำไม่ผิด ก็ ส่วนทางนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ไม่ได้เขียนบอกไว้ แต่ก็คงมีมาตั้งแต่แรก ก็ไม่มีข้อมูล ความรู้เท่าไหร่มาก อันนี้คือเนินปราสาทครับ ก็ความเป็นมาของเนินปราสาท ก็คงจะอ่านเอาฉบับย่อ ที่เขาเขียนไว้มันคืออะไร เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่นัก แต่สนใจประวัติศาสตร์ ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดมหาธาตุเป็นฐานอาคารขนาดใหญ่สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดกว้าง อ๋อ รัชกาลที่สี่ ท่านเคยผนวดและยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์ ทรงพบศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่ เรื่องกล่าวประวัติศาสตร์สุโขทัยและทรงพบว่าพระแท่นมนังคศิลา พ่อขุนรามคำแหงโปรดให้สร้างขึ้นเพื่อให้ภิกษุ เทศนาวัน หลักที่หนึ่งยังได้กล่าวถึงการ ปลูกต้นตาลด้านหลังของพ่อขุนรามคำแหงกรมศิลปากร เคยเป็นฐานปราสาทราชวังของกษัตริย์สุโขทัยครับสรุปแล้ว ที่ เห็นเข้าไปข้างในนี้ก็คือเป็นวัดมหาธาตุครับ ทุกทุกเมืองที่เป็นเมืองเก่าของไทยจะมีวัดมหาธาตุอยู่ทุกทุกเมือง น่าจะเป็นวัดคู่บารมีของ เมืองเก่าสมัยนั้นเดี๋ยวผมจะดูประวัติตรงนี้ก่อนนะครับว่าความเป็นมาอย่างไง วัดมหาธาตุตั้งอยู่บริเวณที่กลาง ของเมืองเป็นวัดที่มีความสำคัญมากที่สุดเปรียบ ดัง วัดหลวงประจำราชธานีก็น่าจะประมาณนั้นครับเพราะว่าวัดมหาธาตุมีทุกที่ ภายใน วัดมิโล สถาน เจดีย์ประธานวิหารมณฑปอุโบสถ ทั้งสี่เจดีย์ปราสาทแบบสุโขทัยได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมและ ทรงลังกาและ นอกนั้นภายในวัดมหาธาตุยังมีกลุ่มเจดีย์แยกออกเป็น อันนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าชม ในวัดมหาธาตุเลยว่าเป็นยังไง เพราะว่าจักรยานไม่น่าจะเข้าไปข้างในโน้นได้ผมก็จะจอดแค่ประตูเดี๋ยวผม จะเดินดู วัด วัดนี้น่าจะเป็น จุดที่ทำการแสดงเผาเทียนเล่นไฟ เดี๋ยวนะผมจะเดิน ออกทางขวาก่อน อันนี้คือวัดมหาธาตุที่สุโขทัย อันนี้น่าจะเป็นแปลนของวัด ทำแบบสันนิษฐาน ข้างบนไม่แน่ใจว่าขึ้นได้หรือเปล่า ก็ว่าห้ามปีนป่ายอันนี้ วัดนี้น่า จำไม่ผิดน่าจะเป็นจุดที่แสดง การเผาเทียนเล่นไผ่ น่าจะอยู่ที่วัดนี้ เขาก็ห้ามปีนป่ายขึ้นข้างบนอีก ยังคงสภาพสมบูรณ์ ทางทิ้งที่ก่อนอยุธยาครับ พระพุทธรูปก็สมบูรณ์กว่า อาจจะเป็นไม่ได้โดนทำลาย ของสุโขทัยสร้างด้วยศิลาแลง ก็ ต้องกลับไปลงทางเดียว ก็ถือว่าเป็นวัดหลวงวัดใหญ่มาก จินนาบริเวณกว้างเลย ไป แต่ผมก็คงจะไม่เดินไปหมด ขอถ่ายรูป เขาก็มีทางให้เดินชมข้างล่างครับ คงต้องกลับไปลงทางเดิม ก็พระพุทธรูปก็ยังสมบูรณ์อยู่เยอะครับ จะต่างกับ ทางอยุธยาจะโดนตัดเศียร ส่วนมาก อันนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันใกล้สมัยใหม่สมัยศรีวิไล คนต่างชาติเขามาล่าอาณานิคมเขาก็ต้องการของแบบนั้น อันนี้อันนี้มันก็คงมาไม่ถึง หรือเปล่าไม่แน่ใจเดาเอง ต้นโพต้นนี้ก็น่าจะอายุเยอะมาก นี่ก็คือวัดมหาธาตุที่จังหวัดสุโขทัยครับ ก็ เป็นวัดหลวงของเมือง กรุงเมืองหลวงสมัยนั้น ถ้าสมัยอย่างกรุงเทพก็คือวัดพระแก้วตอนนี้ สาธุห้ามปีนป่ายโบราณสถาน ก็สมัยก่อนก็น่าจะอุดมสมคงความสมบูรณ์ไว้ สำหรับประวัติของวัดก็คร่าวๆเท่าที่อ่านมา ถ้าถามว่าใครสร้างก็บรรพบุรุษสร้าง หลักฐานไม่ได้ ลึกถึงขนาดนั้น ก็ นี่คือส่วนวัดมหาธาตุนะครับ ก็ยังสมบูรณ์อยู่เจดีย์ก็ยังสมบูรณ์อยู่หลายอยู่ ก็ ให้ให้เดาเอาก็อย่างเจดีย์สมัยก่อนนี้ คนโบราณเขาจะ นำเครื่องของชั้นสูงมาไว้ฐานเจดีย์ ก็คงจะมีทุก ทุกฐานเข้าใจว่า เจดีย์ทรงระฆังคว่ำครับทรงลังกา นี่คือของสมัยสุโขทัย ก็ค่าบัตรยี่สิบบาทเข้ามาก็คุ้มมากเพราะว่าไปได้หมด หลายวัดอยู่ จะ ขับจักรยานหมดหรือเปล่ามาดูวันนี้ก็เอาแค่ถึงค่ำก็แล้วกัน ถ้าไม่ได้อยู่ในช่วงโรคระบาดคนก็น่าจะเยอะกว่านี้ เอ้าเด็ก <laughs> จักรยานล้ม จริงจัง วัดมหาธาตุครับ